ซึ่งประโยชน์ของเส้นทางนี้มันเอาไว้เป็นเส้นทางไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เช่นรถติด หรือว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางถนนพระราม2ยามปกติได้นะ OK GO TO นักเดินทางพาไปครับ ตอนนี้อยู่กม.67 นะครับ ข้างหน้าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ฝั่งขาเข้า จะเรียกว่าสะพานพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลอง ช่วงวันหยุดยาวๆ เชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์นี้สำหรับคนที่ใช้เส้นทางพระราม2บ่อยๆ ช่วงเทศกาลที่คนกลับบ้านพร้อมๆกันนะ หรือว่าเทศกาลที่คนออกจากกรุงเทพพร้อมๆกัน ถนนพระราม2เนี่ยจะติด มากๆเลยนะ มากๆเลย โดยเฉพาะช่วงสมุทรสาครนะ ถนนพระราม2ช่วงที่ผ่านสมุทรสาครจะติด นะ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ เส้นทางละกันที่มันช่วยลดระยะ การเลี่ยงรถติดได้ราวๆ 20 กิโล จะอยู่ราวๆกม. 61 นะครับ อันนี้โดยประมาณนะกม. 61 ถึงกม.ที่ 40 กว่านะครับ แถวๆวัดเกตุมวดีนะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 20 กิโล สำหรับเส้นทางเลี่ยงนี้นะ เผื่อว่าวันหน้านะครับ เราใช้เส้นทางช่วงเทศกาลแล้วรถมันติดที่ถนนพระราม2ก็ เลี่ยงมาใช้ทางที่ ผมจะแนะนำในวันนี้ได้นะ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะ ข้างหน้าจะเป็นบิ๊กซีแม่กลอง อยู่กม.ที่ 60 กว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเลนตรงนี้แหละ เข้าทางคู่ขนาน ข้างหน้านะครับบิ๊กซีแม่กลอง พอเราเห็นป้ายบิ๊กซีเราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลย เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ด้านซ้ายนะ ด้านซ้ายจะเป็นบิ๊กซีแม่กลองตึกบังอยู่ มันจะผ่านสะพานข้ามทางรถไฟก่อนนะครับ อันนี้เป็น รถไฟสายแม่กลองบ้านแหลม จะเป็นทางหลวง 3092 นะ เป็นเส้นเดียวกับอนุสาวรีย์แฝดอินจันนะครับ จะผ่านด้วย แต่ผมก็ไม่เคยมานะ อนุสาวรีย์แฝดอินจัน ให้เราตรงยาวไปเลยนะครับ นะ สุดทางของเส้นทาง เลี่ยงอันนี้นะ มันจะไปจบที่วัดเกตุมวดี จริงๆมันยังไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ แต่ คลิปนี้ผมจะวิ่ง ให้ดูเฉพาะเส้นทางที่มันมาตรฐานนะ ทางไหนที่มันถึงแม้มันจะเลี่ยงได้ แต่ว่าทางมันเล็กมันแคบ อันนั้นผมก็ ให้เพื่อนๆไปดูใน Google Map เอาเองแล้วกัน ผมจะแนะนำเฉพาะเส้นทางที่มันวิ่งค่อนข้างสะดวก นะ เน้นที่ทางหลวง แล้วก็ทางหลวงชนบทซะมากกว่านะ ใครอยากจะไปเส้นทางซอกแซกนะ ที่มันเป็นทางเล็กทางน้อยก็ยังไปได้อีกนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะแนะนำถึงแค่ ไปออกวัดเกตุมวดีเท่านั้น และที่เห็นด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเข้ามาจากวัดนาโคกถนนพระราม2นะ ถ้าอยู่บนถนนพระราม2เห็นป้ายวัดนาโคกก็เข้ามานะครับ จะมาบรรจบกับตรงนี้เช่นกัน ที่ผมเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนคู่แฝดอ่ะ เพราะว่า ทางด้านขวานะ ห่างไปประมาณ ก็ไกลอยู่นะ เราจะเห็นเสาไฟฟ้าทางหลวงอะนะ นั่นก็คือเสาไฟฟ้าที่อยู่ตรงถนนพระราม2นะ ถนนเส้นนี้มันจะขนานไปกับถนนพระราม2เป็นระยะค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะ ผมจึงเรียกว่าถนนคู่แฝด เนี่ยเห็นไหมครับ ด้านขวามือไกลๆนู้นเราจะเห็นเสาทางหลวงอะนะ เป็นแนวยาวเลย อันนั้นก็คือถนนพระราม2อะนะ ซึ่งจะอยู่ขนานกับถนนเส้นนี้แหละ ถนนเส้นนี้เอาไว้วิ่งยามฉุกเฉินนะครับ ที่ถนนพระราม2รถติด หรือว่าถ้าใครอยากจะปลีกวิเวกนะ มาขี่เส้นทางแปลกๆดูบ้าง มาขับเส้นทางแปลกๆดูบ้างก็ เลี่ยงมาเส้นนี้ได้นะ เอาวิว เอาบรรยากาศ และตอนนี้เราก็เข้ามายังเขตจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับ จากสมุทรสงครามนะ ตอนนี้เข้ามาในเขต สมุทรสาครแล้ว ถ้าเห็นป้ายนี้เมื่อไหร่เนี่ยให้เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ นะหรือว่าจะตรงไปเลยก็ได้ มันก็จะไปออกแถวแถววัดโคกเกตเช่นกันนะครับอ๋อไม่ใช่ครับ มันก็จะไปออกแถวแถววัดเกตุมวดีเช่นกัน แต่ว่าณตรงเนี้ย เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเลี่ยงได้อีกหน่อยนึง จะไปออกตรงข้ามกับวัดเกตุมวดีเลย พอเลยวัดธรรมโชติไปนะครับ จะเจอกับทางแยกตรงนี้นะ ให้เราเลี้ยวขวา หลังจากที่เราเลี้ยวขวามาได้ไม่ไกลนะครับ ก็ให้เราเตรียมเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งแต่จะไม่ใช่แยกนี้นะครับ จะเป็นอีกแยกหนึ่ง โดยตอนนี้เราอยู่ทช2006 ข้างหน้านะครับจะเห็นเป็นเครื่องหมายป้ายจราจรสี่แยกให้เราเลี้ยวซ้าย ตรงไปก็จะไปออกพระราม2นะครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายมันจะช่วยให้เราเลี่ยง ได้ไกลขึ้นอีกนิดนึง ใครจะตรงไปก็ได้นะครับ ให้ผลไม่ต่างกันมาก ตอนนี้เราอยู่ทางหลวง 3403 นะครับ ตรงไปจากนี้จะเห็น3แยก ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปออกถนนพระราม2 ตรงข้ามกับวัดเกตุมวดี ตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวา ออกจากตรงนี้ไปก็จะไปโผล่ที่ตรงข้ามกับวัดเกตุมวดีนะครับราวๆกม.ที่ 40 กว่านะ เดี๋ยวขอดูหลักกิโลก่อนนะครับ มาออกที่กม. 42 บวก 500 นะครับ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ซึ่งเป็นทางคู่ขนานของถนนพระราม2 เลี้ยวขวาไปก็จะเข้าทางหลักนะ ถนนพระราม2 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ จากนั้นก็ให้เรามุ่งตรงนะครับ สู่ถนนพระราม2ฝั่งขาเข้า เพื่อตรงไปยังกรุงเทพมหานคร และทั้งหมดนี้ก็คือ OK Go To นักเดินทางพาไปนะครับ วันนี้มาแนะนำเส้นทางเลี่ยง ช่วงเทศกาลรถติดของถนนพระราม2นะครับ จะคนที่จะเข้ากรุงเทพใช้เส้นทางเมื่อสักครู่นี้ได้นะ เชื่อว่าหลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้นะครับ อาจจะบอกกับคนที่ยังไม่ทราบเส้นทางก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ สำหรับวันนี้ OK Go To นักเดินทางพาไปก็ขอให้ทุกคน โชคดีในการเดินทางนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเส้นทางการเดินทางครั้งหน้าของช่อง OK Go To สำหรับวันนี้โชคดีในการเดินทาง บ๊ายบายครับ